สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ แล้ววันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Divine Upgrade ครับผม Divine Upgrade เนี่ย อ่า หรือคือตรงนี้นะฮะ เรามาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับ Divine Upgrade เนี่ยมันจริงๆแล้วมันต้องต้องมีไอเทมบวกสิบห้าขึ้นไปครับ มันถึงจะทำได้นะ อ่า แล้วซึ่งทีนี้นะครับ พอเรามีไอเทมบวกสิบห้าครับผม เราจะมาทำ Divine Upgrade เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นชื่อหนังสือสีแดงถูกไหม ซึ่งอย่างเงี้ยเรายังไม่สามารถอัปเกรด Divine เข้าไปได้ครับ วิธีการอัปเกรด Divine เนี่ย อ่า เอา เอาแบบ manual เลยนะ ถ้าหากว่าใครมีพรีเมียมเนี่ย คุณกดที่ Remote Shop เนี่ย คุณจะเจอทันทีเลยนะ Divine Converter นะครับ อ่ะ แต่ถ้าแบบ manual ครับผม เราไปที่ Buddy Eye ครับผม อ่ะ แล้วก็มาที่ Gozer ครับ อ่ะ Gozer ตัวนี้ อ่ะ แล้วดูนะ อันนี้ Divine Converter ครับ ของ Weapon นะครับ Weapon Weapon คืออาวุธนะฮะ อ่ะ มันบอกว่าบวกสิบห้าหรือสูงกว่า Weapon นะครับ เห็นไหม เลเวลสามหรือสูงกว่า ใช้อาวุธนี้เพื่อเปลี่ยนเป็น Divine Type Item นะฮะ ก็คือมันสามารถเปิด Divine Upgrade ได้แหละ อ่ะ คล้ายๆกับพวก Chaos Upgrade นะฮะ มันจะต้องใช้ปลดมาปลดก่อนนะครับผม อ่ะ อันนี้ของ อ่ะ อันนี้ก็ของ Armor นะครับ อันนี้ก็ของมอเตอร์ไซค์นะฮะ ซึ่ง Divine Upgrade เนี่ยทำได้ตั้งแต่ขั้น High นะครับ ขั้น High ขึ้นไปนะ ถึงจะทำได้ก็คือเนี่ย อ่ะ ของ จี เก้า ครับผม เห็นไหม สามารถทำ Divine Upgrade ได้นะฮะ แล้วอันนี้ของ จี สิบสอง ครับ อ่ะ Divine Upgrade นะ ของระดับ Medium ไม่สามารถทำ Divine ได้นะครับ อ่ะ ยก ยกตัวอย่างเช่นอันนี้แล้วกัน นะฮะ เนี่ย มอเตอร์ไซค์บลูครับผม เห็นไหม เนี่ย ไม่สามารถ Divine Upgrade ได้ครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับ อ่ะ วิธีการทำ Divine เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนิดนึงนะ เราจะซื้อของ Armor นะ อ่ะ ของ Armor หรือคือของพวกชุดนั่นแหละนะ อ่า มันใช้ สามร้อยห้าสิบ เอ พี หรือคือแต้มรูน สามร้อยห้าสิบ แล้วก็เงิน เก้า เอ็ม นะครับ อันนี้สำหรับคนที่จะมาแลกนะ ส่วนใครจะไปซื้อที่ตลาดกลางนะฮะ ตลาดกลางก็ซื้อได้นะครับผม อ่ะ พิมพ์ ดี วาย อย่างนี้นะครับ เนี่ย ดี วาย นะฮะ ดี วาย Converter นะครับผม เนี่ย แล้วก็เลือกเลยนะ Armor เนี่ย ยี่สิบห้า เอ็ม เห็นไหม อ่า Armor Armor แล้วก็คุณจะเลือกเป็นไทป์ก็ได้ครับ เนี่ย Weapon มันก็จะเลือกมาให้นะ Bike มันก็จะเลือกมาให้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ทีนี้วิธีการทำนะ ก็ปลดรองเท้าออกมานะ แล้วก็กดใช้งานครับผม Divine Converter นะครับ ใส่รองเท้าเข้าไป ปึ้ง แค่เนี้ย คุณอัปเกรด Divine ได้ละ อ่ะ ส่วนวิธีการอัปเกรดครับผม อ่ะ พอเรากดอัปเกรดไปปุ๊บ เห็นไหมว่า เอ้ย อันนี้มันก็ Pet Option นะ อันนี้มันก็แบบ อ่า ที่ Off สัตว์เลี้ยงใช่ไหม อันนี้ก็ Extreme นะครับ ไหนว่า Divine นะ วิธีการหาก็คือเลื่อนครับ เนี่ย เลื่อนตรงเนี้ย เห็นไหม เจอไหม Divine นะครับ Divine เนี่ย คุณไม่สามารถใช้แต้มอัปเกรดได้ครับผม ก็คือไม่สามารถแบบล่อแต้มมาแล้วกด Divine ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าตีแตกครับผม เห็นไหม ทำลายนะครับผม ก็คือไอ ปลด Divine ที่เราปลดไว้ตรงเนี้ยมันจะระเบิดนะฮะมันจะระเบิดแล้วก็เจาะใหม่นะครับผม ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวขอซื้อมาสัก อ่าสัก ยี่สิบเม็ดก่อนแล้วกันเผื่อว่า ไม่ค่อยติดนะ อ่ะกดไปนะครับคือเราสามารถกดไปได้เลยนะเพราะว่ามันไม่มันไม่มีแต้มล่อนะฮะเห็นไหมเปี้ยงเดียวระเบิดนะครับพอระเบิดเป็นยังไงปั๊บ ปลดใหม่ครับผมเห็นไหม กลับเป็นสีแดงแล้วนะฮะเดี๋ยวขอปลดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ Armor อ่าซื้อมา ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับ ปลดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อ่าอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราไปที่คนน้อยๆกันหน่อยเผื่อว่ามันแบบมันมันกระตุกมันแหลกมันอะไรอย่างนี้นะ อ่ะทีนี้ไปกันต่อครับผม อ่ะไป ถ้ายังระเบิดอีกนี่คือไม่ได้แล้วนะ อ่ะเห็นไหมบวกหนึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้บวกอ่ะตรงนี้พอมันติดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบวกสองเห็นไหมซึ่งจุด safe ของมันจะอยู่ที่บวกหกครับคือขอแค่คุณบวกหกได้อ่ะมันจะไม่ระเบิดแล้วนะ อ่ะ เนี่ย มันก็จะตุ้มมันก็จะหายไปนะครับคือถ้าว่าตีแตะมันก็จะหายไปอันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ Divine มันแพงนะครับผมแล้วก็อ่ะจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่า อย่างเช่นเสื้อนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเห็นไหมว่ามันจะไม่มี คำว่าแบบ เอ่อทำลายแล้วก็คือตั้งแต่บวกหกขึ้นไปคือ ต่อให้คุณตีแตกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตีบวกเลยครับมันก็จะมีแค่ลดกับเพิ่มเท่านั้นนะฮะหรือไม่ก็อยู่ตรงกลางอ่ะนะฮะเนี่ยระดับไม่ลดลดหนึ่งเลเวลเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลนะครับเนี่ยมันจะมีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมขอแค่บวกหกก็คือ safe แล้วมันจะไม่เหมือนกับพวก Chaos Upgrade นะครับ Chaos Upgrade เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขั้นไหนอ่ะ ถ้าระเบิดคือจบเลยนะฮะ อ่าเพราะนั้นอันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยแล้วกันอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะตีอีกอันนึงนะ อ่าอีกสองอันแล้วกัน นะอีกสองอันแล้วกัน แล้วก็ เรามาตรงนี้แหละนะฮะแล้วก็เราไปเซิร์ฟ ยี่สิบเอ็ดแล้วกัน อ่ายี่สิบเอ็ดก็ได้นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะตีให้ดู นะว่ามันสภาพมันจะเป็นยังไงนะ อ่ะไป ไม่ต้องรอแต้มเพราะนั้นก็อัดไปเลยนะอัดไปเลยอย่าช้า อ่าบวกสองมาตตอนนี้บวกสามแล้วนะอืม อ่าบวกสี่ว่ะ บวกสี่ว่ะมันจะมาหรือเปล่านะ มันจะติดให้เราหรือเปล่า เออ บวกสี่แล้วอันนี้บวกห้านะครับ ตูมบวกห้าแตก อ่าบวกห้าแตก จะมีอีกอันนะอันนี้อันสุดท้ายนะคือจริงๆอ่ะ Divine Upgrade เนี่ย ถ้าจะตีเองมันมันมันก็ดีนะฮะแต่ว่าแอดไม่แนะนำสำหรับคนที่ยังแบบของไม่เยอะนะฮะเพราะว่า Divine Upgrade Status มันไม่ได้เพิ่มมากขนาดนั้นนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ เดี๋ยวจะตีให้ดูว่า Status มันเพิ่มประมาณแค่ไหนนะ โอเคไม่ติดนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเรามาดู Status Divine Upgrade Status Divine Upgrade เนี่ยเราดูที่เสื้อครับผมเนี่ย Divine เจ็ดครับผมเราได้เลือดหนึ่งร้อยยี่สิบครับ Defense ห้าสิบครับ Reduce อีกสิบ อ่ะแต่ว่าอันเนี้ย เป็นพัน เอ็ม เลยนะ อ่ะทำไมแอดรู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดกลางครับผมแล้วก็มาที่ เอ่อ อันนี้นะครับ Unbuilding หรือว่า Seal นะครับ เราไปเลือกที่ ดี วาย ครับผม ดี วาย Seal Stone นะฮะ อ่ะเรามาดูของขั้น High End ที่เป็นสูตรนะครับที่เป็นเสื้อนะ อ่ะเราดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับผมอันนี้จะเป็น ของขั้น High End นะครับถุงมือนะเนี่ยมันบอกถุงมือขั้นขาวนะคือ อ่าขั้น High End เนี่ยคือสามารถใส่ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Mithril นะครับ Archidium Palladium ใส่ได้หมดเลยครับผม status มันบอกว่าเลือดร้อยยี่ครับผม Defense ห้าสิบครับ All Attack ยี่สิบห้า อ่า ขายอยู่ที่ สี่พัน เอ็ม ครับผม แพงไหม แพงมากนะ อ่าแล้ว เสื้อครับผม อ่าเสื้อเนี่ยเสื้อเสื้อเสื้อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าไม่รู้จะมีเสื้อไหมนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นพวก อันนี้จะเป็นชุด ของขั้น High หรือคือขั้นแดงนะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นเสื้อของขั้นแดงนะครับผมเห็นไหมเลือดหนึ่งร้อยครับ Defense สี่สิบ Reduce สิบนะฮะคือมันต่างกันไม่เยอะเห็นไหมว่าขั้น High กับขั้น High End มันต่างกันไม่เยอะอันนี้คือขั้น High นะฮะแต่ว่า Divine Upgrade เนี่ย แพงนะครับแพงแพงแพงจัดเลยนะเพราะนั้นเนี่ย การันตีว่าติดไม่ง่ายครับผมแต่ถ้าว่าติดปุ๊บนะครับ คุณอยากจะเอามาขายคุณอยากจะตีขายมันก็โอเค นะแต่แต่ต้องมีงบนะคือแบบถ้าจะมาสายตีบวกนี่ยังไงก็ต้องมีงบนะครับผม แล้วถ้าอยากจะขายก็คือคุณต้องมาซื้อผนึกอันนี้นะฮะ อ่า อันนี้นะครับเนี่ย Divine Seal Stone ครับผมเอามาผนึกค่าสถานะ Divine Upgrade เห็นไหม อ่าคุณก็เอามาผนึกขายนะครับหรือว่าคุณจะลองหา Divine Seal Stone เปล่าๆก็ได้นะ แต่อันนี้มันไม่มีให้ดูนะ ประมาณนี้ นะครับผม Divine Upgrade นะประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะอย่าลืมนะครับแอดขอฝาก Line Official ของเกม CabalMobile ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปแอดไลน์กันด้วยนะมีแจกของทุกเดือนเลยนะครับผม อ่ะวันนี้มีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายทุกคน